สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์พลนะคะ วันนี้น้องกันก็อยู่กับอาจารย์พลวสุวัฒน์นะคะ วันนี้ก็จะมาศึกษาในส่วนของสมเด็จไม่ตัดปีกนะคะอาจารย์
พระสมเด็จที่ไม่ตัดปีกก็เป็นลักษณะการจงใจ ทำ
เจตนาในการทำให้มันออกมาแบบนั้นอ๋อ
ทำทิ้งไว้ เช่นอาจจะเป็นการลองพิมพ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็แล้วอืม
แต่พระสมเด็จที่ไม่ตัดปีกก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่าย
อือฮึ
เพราะว่าเราเห็นขอบข้างชัดเจนว่ามีความเก่ามีรอยปีรอยแยก
ค่ะ
นะเป็นธรรมชาติของพระเก่า ส่วนมาก
ถ้าเรียบเรียบเนียนมาเลยเนี่ย ก็แสดงว่าต้องเอ๊ะไว้ก่อนหรือเปล่า
มันพระสมเด็จอายุเกินร้อยห้าสิบปีอ่ะตามขอบมันควรจะมีรอยปีรอยแยก
อือฮึ
มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมา
อืม
อย่างที่เขาให้ดูเรื่องการตัดขอบด้วยมือ มันเห็นรอยสไลด์ของก้อนมวลสาร
อ๋อ
ที่ปลายมีดไปตัดออกมาเนี่ย
อ่าที่ปลายมีด เมื่อก่อนน่าจะเป็นลักษณะของใช้มีดหรือไม้ไผ่แล้วแล้วแต่
อันนี้ อันนี้ก็ไม่มีใครเห็นที่เขาเพียงแต่สันนิษฐานอ่าว่า
ใช่ค่ะ วิเคราะห์ <laughs> ควรจะใช้อะไรออกมาทาอ๋อ
ใช่แต่มันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้เพราะไม่ได้เห็นจริง
ค่ะ ไม่ได้เห็นกับตาเนาะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นแค่สันนิษฐานในการตัดปีกตัดขอบตัดอะไรแล้วแต่การที่แต่ละคนจะไอ้นี่เอา
ใช่ คือ ลักษณะสมัยก่อนเนี่ยคนกินหมากก็ต้องมีมีดเจียนหมากใช่ไหม
อ๋อเออเออเออมีดู
ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาเอามีดเจียนหมากตัดก็ได้
ตัดอืม
ไอ้เรื่องเอาไม้ไผ่ตัดก็เป็นคนที่เขาคิดขึ้นมาเอง
อ๋อ
มันพิสูจน์ไม่ได้
แต่อันนี้อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ ชัดเจนมากกว่าคือมีดถ้าคนสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นมีการทำชุดชุดชิ้นหมาก
อ่า
อันนั้นจะมีมีดเล็กๆอยู่อันหนึ่ง
ใช่
นะคะถ้าใครถ้าใครทันน่าจะรู้อันนี้นะคะก็ก็เป็นลักษณะแบบนั้น
ก็แม้กระทั่งไอ้ ก้นของหลวงปู่ทวดอ่ะ
ค่ะ
ก็ยังวิเคราะห์กันหลายแบบต้องก้นแบบนั้นแบบนี้อ่ะ
อ่าฮะ
ว่าบางคนก็บอกว่าใช้ซ่อมสังกะสี ซ่อมอลูมิเนียมอ่าบางคนก็ใช้ก้านธูป
อ๋องัดขึ้นมา อ่าแล้วแต่
ก็แล้วแต่จินตนาการ
ค่ะ
ว่าจะใช้อะไร
อืมแล้วนี้เราก็จะมาดูในส่วนของสมเด็จไม่ตัดปีกอันนี้คือกายภาพเบื้องต้นนะคะ
นะ อ่า ส่วนมากที่เห็นนะก็จะเป็นพระสมเด็จทุกปลาย
อือฮึ
อย่างเช่นองค์นี้
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ก็โอ้โห
องค์นี้ก็โอเคนะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพโอเค
ค่ะ
อันนี้ก้อนมวลสารเก่า
มวลสารเก่า
ก้อนของพระสมเด็จเก่าอันนี้รอยแตกตามธรรมชาติ พระที่มีลักษณะแบบนี้ก็เป็นพระที่ดูง่าย มาดูพระเกศก่อน
เนี่ยค่ะ แตกลายงาเลย
พระเกศนี่ก็ทะลุซุ้มเป็นแสดงว่าเป็นพระยุคปลาย
ค่ะ
นะ เราดูพระเกศยังไม่พอลองดูเส้นบังคับพิมพ์อีกว่ามีไหม
อ่าฮะ มี
อ่ามันก็มีเส้นบังคับ
บังคับพิมพ์
เส้นบังคับพิมพ์ นะ
อืมอันนี้เส้นสูง
อันนี้เราก็ดู นอกจากเส้นบังคับพิมพ์แล้วก็ดูการนั่งว่าเห็นพระบาทซ้ายหรือเปล่า
อืม
นะถ้ายุคปลายหน้าแข้งซ้ายจะเล็กคม แล้วก็จะมีรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวา อันนี้เป็นก้อนมวลสารนะ
อันนี้ ก้อนมวลสารเยอะมาก
นะก็ขยับ
นิดนึงให้ชัดเจนเลยนะคะอันนี้
อ่าปรับปรับโฟกัสนิดหนึ่ง
นี่คือความชัดเจนของเนื้อเนื้อของสมเด็จนะคะที่แตกลายงาเนาะ
ใช่ มันเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
อือฮึ
เนื้อปูนเปลือกหอยซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างเนี่ย มันจะมีการ งอกของปูนตลอดเวลา
เออ
ถ้าความชื้น เยอะน้ำในอากาศเยอะก็เป็นตัวเร่ง ให้ปูนเปลือกหอยปูนเปลือกหอยงอกอย่างเช่นตามถ้ำ
งอกขึ้นเร็วอ๋ออ๋อค่ะที่มันเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยอะไรพวกนี้
นะ ใช่ ใช่
ก็ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนั้นนะคะแต่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบในส่วนของ
ใช่
เรียบๆนูน
อันนี้เขากดพิมพ์ครั้งแรกมันก็เป็น ผิวที่เรียบ
ๆอันนี้เห็นพระบาทเลยเนี่ย
เป็นผิวที่เรียบนะ อันนี้ระยะเวลานานขึ้นมันก็มีการแตกการงอกของปูนก็แล้วแต่ธรรมชาติจะสร้าง
อืมอืม
อันนี้เป็นฐานสิงห์นะ
อ่าฮะ
เนี่ยความเก่าของพระ เราก็ดูต้องดูเส้นสายเส้นสายควรจะมีความพลิ้วขยุกขยิก ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด แล้วก็ดูลักษณะแบบนี้
อ่าฮะ
ปัจจุบันเราก็ต้องมาศึกษาในเรื่องของความเก่าให้เป็น
ให้ให้ชัดเจนนะคะความเก่า
ดูลักษณะของธรรมชาติ ให้เป็น พระใหม่กับพระเก่าย่อมแตกต่างกัน ยกตัวอย่างพระสมเด็จปีศูนย์เก้าเนี่ย
อืม
บางขุนพรหมเนี่ยก็ลองมาเทียบดูพระ
ความคมชัดมันต่างกันนะคะ อืม
เนื้อเขาจะเรียบ
อืม
จะไม่มีลักษณะแบบนี้
อืม
นะ อันนี้เป็นพระเก่าจริงๆส่วนมวลสารต่างๆก็เป็นเรื่องรองลงมา อันนี้อาจจะเป็นพวกแม่เหล็กนะ
เนี่ย
เนี่ย
อันนี้อ่านแม่เลยอาจจะดูติดเนาะ
ใช่ อันนี้คือลักษณะของ การใส่มวลสาร
อ่าฮะ
หัวใจสำคัญคือต้องหัดดูความเก่า
ความเก่า
ดูธรรมชาติขององค์พระ
อือฮึ
ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพว่าจะเป็นยังไง
อ่าฮะ
นะ ถ้าดูเป็นก็ สามารถ
สิ่งสิ่งแรกที่เราควรดูความเก่าหรือพิมพ์ทรงคะ
เป็น ความเก่า
อ๋อ
พิมพ์ทรงพระสมเด็จมีห้าหกร้อยพิมพ์ มันเอามาดูไม่ได้หรอก ไม่ใช่มีสามสี่พิมพ์ที่เขาที่เขาว่ากัน
ที่เขาเล่นกันใช่ไหม ถ้าสายถ้าอีกสายหนึ่งจะประมาณบังคับพิมพ์อยู่ที่ประมาณเก้าพิมพ์
อืม
แต่ของเราเนี่ยเยอะนะ
ก็ ขนาดเขากำหนดว่ามีสี่พิมพ์แต่เซียนแต่ละท่านก็เอาพระมาชมก็ไม่เห็นเหมือนกันเลย
อืม
ใช่ไหมสรุปว่า
ใช่ค่ะใช่
พระจะมีราคาหรือไม่มีราคา จะแท้จะเก๊ก็คือก็อยู่ที่เป็นพระของใคร
ขึ้นอยู่กับคน ใช่ขึ้นอยู่กับคนโดยตรงเลยนะคะ
พระจะแพงจะถูกก็อยู่ว่า ก็ดูว่าพระเนี่ยเจ้าของพระเป็นคน
คือใคร
ที่มีชื่อเสียงหรือเปล่า
ตกลงนี่ดูหน้าคนไม่ได้ดูหน้าพระ
ใช่ เสียเงิน ออก อะไรหนังสือพิมพ์ก็เป็นพระแท้แล้ว
<laughs> นะคะ ใช่ค่ะ
เคยเสียไหม
เสีย
อ่า
<laughs>
อันนี้คือลักษณะของธรรมชาติขององค์พระ
นะคะ
นะ เนี่ยพระควรจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอันนี้เป็นพระที่ไม่ตัดปีกใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ก็จะมี
ตามขอบตามมุมเนี่ยดูง่าย
เนื้องอกออกไป
เป็นพระที่ดูง่าย
เออเนื้อมันเบลบเลยนะ
อันนี้เป็นรอยปีกรอยแยกตามธรรมชาติ
ค่ะ อืม
ถ้าเขา กดพิมพ์ออกมา ตามตอนแรกๆก็เป็นลักษณะแบบนี้
อ่าฮะ
แล้วก็มาตัดพิมพ์ทีหลัง
มาตัดออกที่ส่วนเกินนี่ออกไปนะคะแต่
ใช่ คือต้องแกะออกจากแม่พิมพ์ก่อนแล้วก็มาตัดตัดก็คงจะหงายหน้าขึ้นอย่างนี้แล้วก็ตัด
อือฮึอืม แล้วก็ตัดอ๋อ
ไม่ใช่คว่ำหน้าลง
ถ้าถ้าคว่ำหน้าลงเขายังไม่แห้งมันก็จะยุบจิ
มันก็ไม่รู้ว่าจะตัดตรงไหนไง
อืม
ความหน้าลงอาจจะตัดได้ ตอนที่พระยังอยู่ในแม่พิมพ์อยู่แล้ว
ตัดเลยอะไรเงี้ยอ๋อ
คว่ำหน้าลงอ่าแต่ความน่าจะเป็นน่าจะ
มันก็มันก็แล้วมันก็แล้วแต่เพราะเราเราไม่รู้จริงๆลักษณะอย่างเงี้ยคือเพราะเราเพราะเราเกิดไม่ทันเนาะ
ใช่
แต่นี่ก็คือกายภาพที่เราเห็นณตอนนี้ปัจจุบันนี้มันเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นดินสีเหลือง
ใช่ค่ะ
ดินสีเหลือง อันนี้ดู เนื้อพระในจากนอกเส้นซุ้มดูจะโอเคกว่าในเส้นซุ้ม เพราะธรรมชาติจะดูง่ายกว่า
ใช่ค่ะดูจากธรรมชาตินะคะอ่ะ พระเก่าคือธรรมชาติสร้าง
ใช่
เราสร้างเองไม่ได้แน่นอนนะคะ
ใช่
อืม
เอออันนี้ปูนงอกอ่าปูนงอกขึ้นมา
เนื้อสวยเนื้อสวยเนื้อสวย อ่า
แล้วตามรอยแยกรอยแตกก็มีการงอกของปูนขึ้นมาซ่อมแซม
อ่าฮะ
นะ
อืมเนื้อสวย
แต่ภาพแบบนี้มันหากรอบเลี่ยมลำบาก
อืมในเรื่องกรอบตัดอย่างเดียว เส้นซุ้มเส้นบังคับ
ใครมีพระแบบนี้ก็เอามาประกวดได้นะครับ
ใช่ค่ะก็ในส่วนของน้องกันนะคะก็จะแจ้งในส่วนของงานประกวดพระเครื่องนะคะครั้งที่สิบสองที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะในวันที่เจ็ดกรกฎาคมถ้าพี่ๆท่านใดมีพระสมเด็จไม่ตัดปีกเนาะ
ครับ
หรือสมเด็จทุกสายนะคะก็นำมาประกวดกันได้ในส่วนของอันนี้พอดีมีลูกค้าถามมาอาจารย์ สมเด็จกุวัสตือ เรามีไหมคะในรายการเรามีเนาะ
ก็มีมีรายการให้ประกวดอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถ้าถ้าสมเด็จกุสายสตือนะคะ ก็ถ้ายังไงก็มาได้นะคะ เพราะว่าทางกรรมการทางอาจารย์พลนะคะ ก็ยังให้ความรู้แล้วก็ยังรับเข้างานประกวดอยู่นะคะ เราจัดงานวันที่เจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดที่ไปรษณีย์ไทย
คือ สมเด็จพระสตือบาง บางเขาเรียกว่าบางท่านนั่นก็เล่นกันนะ
ใช่ค่ะ ก็พอดีมีลูกค้าถามมา เราก็เลยแจ้งให้ทราบเลยว่าเรารับเข้างานประกวดนะคะ และเรารับมานานแล้วด้วยเนาะ
แต่แต่สภาพธรรมชาติขององค์พระอาจจะเป็นพระที่ไม่ค่อยจะสวย
อืม
เพราะมีการลงรักอ่าลงรักแล้วอยู่ในกลุ่ม
เคลอะเคลอะนิดนึงอืม ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วยังไงน้องกันอย่าลืมนะคะ วันที่เจ็ดเราเจอกันที่งานประกวดนะคะ อาจารย์พลกันนะคะ แล้วก็อาจารย์เชษฐ์กรรมการกิตติมศักดิ์อีกหลาย ๆ ท่านนะคะ
อาหารการกินพร้อม
พร้อมค่ะเราพร้อมมาก
กาแฟ ขนม
<laughs> พร้อมมาก <laughs> พร้อมมากเลยค่ะ กันพร้อมกันเตรียมตัวเต็มที่นะคะในงานนี้
แล้วมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่บริการ
ก็ ของกันก็ยังมีในส่วนของกล้องพันเอ็ก
อืม
เราให้บริการให้ความรู้ฟรีนะคะ ตัวนี้ แต่ในส่วนของเครื่องตรวจมวลสาร
อืม
เราเก็บ สามร้อย บาทต่อหนึ่งจุดนะคะ เป็นการตรวจมวลสาร เป็นการตรวจธาตุโลหะนะคะ แล้วก็ในส่วนของเนื้อดินเราก็ตรวจได้เนาะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานนะคะ วันที่เจ็ดกรกฎาคมจะถึงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเรามีนัดกันใช่ค่ะ
อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้า
อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ เราเจอกันค่ะวันที่เจ็ดกรกฎาคมขอบคุณค่ะ
สวัสดี